你好，我是石老师。วันนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวอักษรจีนนะครับ เมื่อสอนที่ธรรมศาสตร์ถามนักเรียนที่เป็น beginner ว่า เวลาเราเรียนภาษาจีนรู้สึกว่ายากตรงไหนที่สุดคำตอบคือยากทุกๆตรง <laughs> เขาหลายๆคนก็บอกว่า ภาษาจีน ไวยากรณ์ง่ายเพราะว่าเหมือนภาษาไทย แล้วก็การออกเสียงก็ง่ายเพราะว่าเสียงภาษาจีนน้อยกว่าภาษาไทยเยอะนะครับ ถ้าพูดถึงการเรียนภาษาจีนยากยากตรงที่ตัวอักษรจีนอย่างเดียว好วันนี้เรามาดูกันว่าตัวอักษรจีนเรียนง่ายเข้าใจง่ายขนาดไหน เอ้าบางคนไม่เห็นด้วยเถียงในใจอยู่แล้วว่า石老师เป็นคนจีนก็เลยพูดว่าภาษาจีนง่ายทุกๆอย่าง <laughs> 好ยกตัวอย่างดีกว่าไหมเช่น คนไทยภาษาจีนเรียกว่า 泰国人好สังเกตตัวอักษรจีน3ตัวนี้เจอครั้งแรกรู้สึกว่างงมากใช่ไหมครับ เรามาดูกันไทย แยกเป็น3ชิ้นส่วนนะครับ三 3人คน水น้ำ เข้าใจง่ายขึ้นไหม三แปลว่า3คงไม่ต้องอธิบายทำไม3ต้องเขียนอย่างนี้เนาะแล้วก็2เขียนอย่างไงครับ2ขีดแล้ว1อ่ะ1ขีดแล้ว0นะ0ขีด好人สัตว์ที่เดินด้วยสองขาสังเกตหรือยังมีแต่มนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นชาวจีนโบราณก็เลยวาดรูปแบบนี้หมายถึงคนส่วน水นะครับ เขา น้ำ ไหลน้ำไหลในแม่น้ำ三人水สามคนน้ำเอ้ยเกี่ยวกับไทยอย่างไง เราจะนึกถึงสำนวนไทยอันแรกในประวัติศาสตร์ไทยก็คือ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ในน้ำมีข้าว ในน้ำมีปลาถามว่าสามคนนี้อยู่ในน้ำทำอะไรอ๋อในน้ำมีข้าวสามคนปลูกข้าวในน้ำมีปลาสามคนทำอะไรจับปลาด้วยเกมเมอร์ส่งมือ นิสัยของคุณหรือเปล่าครับขอบพูดเล่นนะครับ คำนี้ให้เราเข้าใจว่า มีวิธีการจำตัวอักษรจีนเขาต่อไปกูแปลว่าแผ่นดินประเทศเจอครั้งแรกแล้วก็งงเหมือนกันเนาะเพราะว่าดูเหมือนเขาองกุฎ หาทางออกไม่เจอทางเข้าก็ไม่มีนะครับ ดูทีละตัวดีกว่า นี่คือถู ถูแปลว่าดินเราสังเกตดินเป็นชั้นๆมีต้นไม้งอกขึ้นมานะครับ ต่อมาหวังเพิ่มขีดหนึ่งอยู่บนแผ่นดินก็คือเจ้าของแผ่นดินหวังแปลว่ากษัตริย์แล้วก็เพิ่มอีกจุดอยู่ข้างล่างอ่านว่ายู่แปลว่าหยกหยกคือทรัพย์สินที่มีคุณค่า หมายถึงกษัตริย์มีหยกเยอะเพราะฉะนั้นต้องทำอย่างไรครับ ต้องสร้าง กำแพงสร้างรั้วปกป้องไว้ ก็กลายเป็นกัวหมายถึงแผ่นดินประเทศนะครับตัวที่3人คงไม่ต้องอธิบายครั้งที่สองเนาะ เห็นปุ๊บลุปั๊บนี่คือตัวอักษรจีนจำง่ายไหมครับเขาตอนนี้เราหลับตามาเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับโดยเฉพาะสำหรับ beginner เจอ เรียนภาษาจีนครั้งแรกในชีวิตเราจะเห็นว่าภาษาจีนจำง่ายขนาดไหนเขาหลับตา คนไทยเอ้ยคนไทยเขียนยังไงนะ คนไทย泰国人ไทย สามคนในน้ำสามคน มนุษย์เดินด้วยสองขาน้ำไหลอ๋อสามคนในน้ำเขา กัวเราก็จะนึกถึงว่า แผ่นดินแผ่นดินมาก่อนนะครับเป็นชั้นๆมีต้นไม้งอกขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขีดนึงอยู่ข้างบนกษัตริย์ กษัตริย์มีอะไรเยอะหยก เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงปกป้องกลางไว้เขา泰国人เป็นไงบ้างครับ เราเห็นภาพแล้วตัวอักษรจีนง่ายกว่าอย่างที่คิดเรามั่นใจมากขึ้นใช่ไหมครับเขาทีนี้เรามาสรุปหน่อยตัวอักษรจีนทำไมเข้าใจง่ายขนาดนี้ข้อแรกคือ ตัวอักษรจีนมีน้อย เอ้ยไม่ได้ยินผิดเนาะตัวอักษรจีนมีน้อย หลายๆคนเข้าใจว่าประวัติศาสตร์จีนยาวนานเพราะฉะนั้นตัวอักษรจีนต้องเยอะสิครับถูกต้องตัวอักษรจีนมีเยอะแต่ว่าที่ใช้บ่อยน้อยมากน้อยขนาดไหนยกตัวอย่างดีกว่าครับ我ฉัน ภาษาไทยแปลได้อะไรบ้างฉันผม ดิฉัน หนู เอ็นตัวเอง เขาเรา อย่าลืมกูเนาะ <laughs> แล้วพระกับ Royal Family คงใช้ คำอื่น อุ้ยตายแล้วส่งมือ10 นิ้วยังไม่พอใช้เลยตอนนี้นักเรียนเห็นใจคนต่างชาติเห็นใจ石老师เรียนภาษาไทยไหมลำบากขนาดไหนแค่คำว่า我โอ้โหต้องจำเป็น10 10คำเลยนะครับแล้วก็ใช้ไม่ถูกด้วย好ทีนี้ขอเล่าเรื่องนี้หนึ่งนะครับ ประมาณ10 ปีก่อน 13 ปีแล้วนะครับ ที่石老师เพิ่งมาเมืองไทย พร้อมหนังสือเบสิกภาษาไทยมาเล่มหนึ่ง ในหนังสือเขาอธิบายว่า我แปลว่าฉัน ฉันแปลว่า我石老师เข้าใจว่าเข้าใจแล้ว แต่พอมาเมืองไทยแต่แล้วสังเกตนักเรียนทั้งวันทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนไม่มีใครใช้我สักคนหนึ่ง วันนี้คุณใช้ฉันหรือยัง อาทิตย์นี้ใช้หรือยัง เดือนนี้ใช้หรือยัง คุณไม่ได้ใช้ แต่ทำไมในหนังสือเขาเรียกว่า我คือฉัน好ภาษาไทย ภาษาหนังสือกับภาษาพูดไม่ตรงกัน แต่ว่าภาษาจีนตรงเลย ไม่ว่าเราเจอผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้หญิงผู้ชาย ไม่ว่าเจอใครก็ใช้我นะครับ ตัวอักษรจีนมีคำนวณมานะครับ ตัวอักษรจีน 500 ตัวที่ใช้ประจำควบคุมถึง 80% ของการใช้งาน ตัวอักษรจีนที่ใช้บ่อย 1,000 ตัว ควบคุมการใช้งานถึง 90% นะครับ ซึ่งหมายความว่าเรารู้จักตัวอักษรจีนแค่ 1,000 ตัวก็อ่านบทความจีนทั่วๆไปเข้าใจได้ประมาณ 90%好นี่คือสาเหตุทำไมคนไทยเรียนภาษาจีนไปได้ไวกว่าเรียนภาษาอื่นนะครับ ข้อที่ 2 คือ ตัวอักษรจีนมีวิธีการจำเขายกตัวอย่างก็คือไทยนะครับ ประกอบด้วย三人水เขาตัวอักษรจีนเขาเรียกว่ามีแบบเดียวกับแบบรวมเขา三人水คือแบบเดียวไม่สามารถแยกชิ้นส่วนได้ พอเห็นก็เข้าใจทันทีนะครับ ส่วนตัวอักษรจีนรวม เช่นไทยต้องใช้ความคิดหรือจินตนาการนิดนึงก็เข้าใจแล้วโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเขาโชคดี ตัวอักษรจีนที่แบบเดียว ที่ใช้ประจำไม่เกิน 100 ตัว นักเรียนก็จะนึกถึงเด็กเล่นเลโก้นะครับ สามารถสร้างรถสร้างบ้านสร้างได้ทุกๆอย่าง แต่ความจริงคือชิ้นส่วนชิ้นประกอบที่ใช้มีไม่กี่แบบนะครับ好ในเมื่อเราเข้าใจชิ้นส่วน หรือว่าตัวอักษรจีนแบบเดียว หรือว่าเรียกว่าตัวอักษรจีนพื้นฐาน แล้วเราก็สามารถประกอบกลายเป็นตัวอักษรจีนแบบรวมนะครับ好นี่คือวิธีการเรียนภาษาจีน สุดท้ายขอเสนอคอร์ส2คอร์สนะครับ คอร์สแรกคือ一天一个汉字เรียนจีนวันละหนึ่งคำเราจะเห็นว่าตัวอักษรจีนเข้าใจง่าย เรียนง่ายจำง่าย ใช้ง่ายขนาดไหน ใช้เวลาไม่ถึงปี เราจะเก่งภาษาจีนอีกระดับหนึ่งได้อย่างสบายนะครับ คอร์สที่ 2 คือ HSK 1 สำหรับ beginner นะครับ好我是石老师我们下次见。